แกรมเป็น วะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอ๋อเฮ้ยไอ้อะไรวะ แต่ว่า
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตอนที่แดงมันไม่มีใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะพูดยาวเลย
อ่ะพูดมาเลยพูดว่าอะไร
พูดว่าสวัสดีน้องทุกคนที่เข้ามาดูคลิป
<laughs> ยังเคย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเด็กเลนนี่ด้วย
ไอ <laughs> เด็กนี่
ใช่
แล้ว
เฮ้ยไอ้ทางนั้นหนีเฮีย
ประตูล็อกประตูล็อก
เออประตูมันล็อกใครมันล็อกวะนี่ใครล็อกวะ
ไม่รู้
ไปแล้ว
นี่ใครล็อก
ไปแล้ว
ยังว่ามีคนล็อกเหรอ มันแกนแมนโอเค
เนี่ยไหม
ไอ้นี่ก็ล็อก
ล็อกล็อกล็อก ต้องใช้ประตูหลัง
ประตูทุกคนล็อกหมดล็อกด้วยมือเปล่าด้วยมันใช้อะไรล็อกกันวะ
เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ย
โอ้กุชชี่
หากุญแจ
เจสันหมดนี้
ตามรอยเลือดไป
เฮ้ย อย่าพูดคำหยาบดิ
เฮ้ยเจสันหมดนี้
เฮ้ยเราจะขุดบิต ขุดบิต
เฮ้ยทำมาแกอ่า
ขุดบิต กัน ไปขุดบิต
ตุ๊ด อุ้ยเนี่ยดื้อนี้ไอ้เหี้ย
ด้วยพลังแห่งการขุดบิต แล้ววะ
กินแถวๆเนี้ย
โน้ต เฮ้ย นี่มันสิ่งที่พระเจ้าเพ้อกลัวนี่
เฮ้ยสับปะรดนี่แหละ
แสดงว่าไอ้คนที่มาอยู่ที่นี่มันศรัทธามันกลัวพระเจ้าเพิร์ดมาก
ใช่
กลิ่นกลิ่นกลิ่น
โอ้ โอ้ใครหยิบ key ออกไปใครหยิบ key ออกไป ใครหยิบ key ใครหยิบกุญแจบอกมา ไม่เดี๋ยว ผมจำไม่ได้ ที่กุญแจใน key เฮ้ยเดี๋ยว
ไปไปไป
เฮ้ยผมจำได้ อ้าวในสระน้ำลงไปไม่ได้แล้วนี่โอ้อยากลงไปว่ายสระน้ำ
เฮ้ยเออบอ
เออ
สเองจำทางได้ไหมทางที่เราเล่นน่ะ
ฮะ ไม่ได้เลย
พลังขึ้นมนตรา
พวกเรา จะเล่นหมดแล้ววันเพราะเราวิ่งหนีผีตลอด
ปลดปล่อยพลังขึ้นมนตราเอาใจปลดปล่อยพลังของโกคูเอาใจอินสติ้งแบบ เนี้ยแบบผีมาปุ๊บหลบหลังผีเลยว้าแบบ
ใช่
โกคูอ่ะดึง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 อะไรของมันเลยนะ
เราก็จะเป็นแค่ตรงนี้จำได้ไหม โอเคเอาละ
เนี่ย ตามที่เราเตรียมกันมาเอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้เตรียม
เราได้คาดไว้
โอ้โน้ต โอ้ห้องน้ำใครเนี่ย
ว่าเสียงอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยว
ว่าเสียงอะไร
ไม่รู้
เสียงอะไรไม่รู้ไม่รู้มีคนโดนขัง
ไอ้เหี้ยมาละ
เฮ้ยไปด้วย
อุ้ย แม่งตกใจเลย
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายของสิ่งปีศาจปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
ตาย ไป
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
What the heck?
เพื่อโดนหลอกตาย
<laughs>
ข้อเสียของเกมนี้คืออย่ามาอยู่ใกล้ผี
บอสทำไมเขา
อย่ามาอยู่ใกล้ผีไม่งั้นคุณจะโดน jump scare
ไม่สนใจ
อ้าวไปไหนเนี่ย กู แล้วนะ
วิ่งมาเลยรันดึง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 
อีจู
What the heck โอ้สวัสดีนี่ใครอะ
บางวันจันทร์เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
บางระจันเฮ้ย หยุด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 
เฮ้ย
ไปน้ำมัน เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นนะมันใส่หน้ากากยิ้มเหมือนดรีมอ่ะมันใส่เหมือนดรีมอ่ะมันใส่หน้ากากแบบดรีม เฮ้ย ต้องปีละนะฮะ
โอ้โหญี่ปุ่นเนี่ย
เอ้ยช่วงนี้บ้านผมก็ฝนตก
เฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ย
ร้านขายหนังสือเฮ้ยนัดไปร้านขายหนังสือไปซื้อไปดูกับวิสิตหนังสือการ์ตูนมา
เฮ้ย ผมอยากดูหนังสือ
บอส บอสฟังกู
ผมอยากดูหนังสือการ์ตูนเรื่องไอ้คารอนไททัน
บอส ฟังก่อน
<laughs> ใจเย็นๆนะ
บอสฟังก่อน บอสมึงจำทางด้านหน้าได้ไหม
อ๋อจำไม่ได้จำไม่
เออว่ะ
อ๋อจำไม่ได้จำไม่ได้
กู จำได้ที่มันจำที่
จำได้เลย Ultra Instinct อยู่ในหัวเลย
อ๋ออ๋อจำไม่ได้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 อ๋อ
แต่มันแก่กูด่าผีด้วยคำหยาบ
อ๋อจำไม่ได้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 
อ ย่าด่าผี YouTube เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลืองกันหมด
อ๋อจำไม่ได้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 
โอ้ยเหี้ย โอ้ผีตัวเดียวที่มันฆ่าผม
เป็นไรวะเนี่ยแค่ผีตัวหนึ่ง
มันเป็นผีตัวเดียวที่มันฆ่าผมเมื่อกี้อ่ะที่ผมเดินไปใกล้ๆมันแล้วมันก็จับคอ
ผี ดูผิดตุ๊ดอ่ะผีดูผิด
ใครปิดประตูเนี่ย
บางทางข้าวกินมันมาหนาวเหมือนเจ้าหนาว
โอ้ยเหี้ย
หากุญแจ
มานี่อย่ายืมมาเดิมดิ
หากุญแจหากุญแจ หากุญแจหากุญแจ หากุญแจ
แป๊บกินข้าวอยู่ กินข้าวก่อนแม่บอกให้กินข้าว
กุญแจหายไปไหน
ข้าวอยู่แม่บอกให้กินข้าว
ไอ้บอสเอาหาไหนวะ
เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวกินข้าวก่อน ยังกินข้าวไม่หมดเลย หิวจะตาย ขอพักกินข้าวก่อน
จะทางได้ดิ
ขอพักกินข้าวก่อน เห็นไหมเนี่ย
เออไอ้ปะขาววิ่งหนีเนี่ยแม่งไปตอนไหนวะกูหาไม่เจอ
ขอพักกินข้าวก่อนหิวข้าว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้บอสล่ะ
ไปก่อนแล้ว
มานะตามพี่มาพี่จะพาไปเอาเจ โอ้ย ฉัน
เฮ้ยตกใจ
อืม อืม มันไม่มีเอาจริงนะมันไม่มีเสียงเพลงนะมันมีแต่เสียงเท้า
นี่ใจอยู่นี่
ใช่มีแต่เสียงเท้าไม่มีเสียงอะไรเลย
เนี่ยกุญแจ 43
มันมีแต่เสียงเท้ามันมีแต่เสียงเท้า
เฮ้ย เดี๋ยว ลองไปทางนั้นดูไปตามพี่บอสตามพี่บอสไปตามพี่บอสไป เฮ้ยผีมาหลังผมเลย
เอ้ย <laughs>
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้
ตบตบถึงก็แล้ว
<laughs>
มึงเล่าผีมันไม่เหมือนวะ
โอ้
มันวิ่งมาโคตรเร็วเลยเนี่ย
นัดนัดจำนัดวิ่งวิ่ง
คือเสียงเพลงมาปุ๊บผมวิ่งเลยนะเสียงหัวใจเต้นเนี่ยผมวิ่งเลย
นัดมานี่
แป๊บนึงแดงก่อน
สมมติคนนั่งทำไมได้กินเนี่ยไม่ว่าดูผีจะแกตกเก้าอี้ลงมือกับพระเจ้าเลยนะ บอสไอ้บอส
ข้าว ทำไมกรีดแดงเลยเนี่ย
อยู่นี่นะเนี่ยเจ้าอยู่นี่อยู่นี่ก่อนผีมันไม่มา
เออตอนที่ผมมาน่ะเสียงหัวใจเต้นเลย
ใช่ตอนนี้ก็เต้นแล้วนะ
มัน เฮ้ยผีมันมาผมได้เสียงหัวใจเต้น
แหม ขอบคุณมากที่เล่าให้
ไอ้นั้นมันอยู่ใกล้ไอ้นั้นมันอยู่ใกล้เลย
คือหัวใจ ตัวละครผมหัวใจมันเต้นแล้ว ตอนเนี้ย ผมเห็นเสียงผีสักทีอ่ะ
ไอ้บอสอยู่ไหนวะ
หาประตูหาทางออก
ตะกี้เกือบตายอ่ะตะกี้เกือบตายเพราะผีอ่ะ
ไปละ
แย่
วิ่งจำวิ่งวิ่ง วิ่ง ไอ้บอสหายปะ
รอดแล้วไป
อ้าว เดินมาเป็นไง
อ้าวพี่บอลเจอทางออกได้ไงวะ
เจอแล้ว easy มาก
Easy มาก
ไปตาม
easy กับผีดิ
ไปสอนเหรอ
คือผมเป็นคนล่อผีไว้แล้วผมก็ตัด เดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้ด่านนี้ผมจำได้ไอ้ด่านนี้เราเอาดาบไอ้ด่านนี้ผมจำได้เลยผมเคยเล่นอยู่
บอก แต่มาค่าศูนย์
น้ำพิฆาตสุดเดี๋ยว โอ้ยคลิป
อยากคูณอะไรดู
โอ้ ไม่นะคลิปฉันติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยพออย่าร้องเพลงขอร้องละกลัวติดลิขสิทธิ์
โอเค
Stop เดี๋ยววันนี้ไม่ได้เงินแน่
อยู่นั่นนี่ติดตุ๊ด
ซื้อยาคู ซื้อยาคู
อยากกินยาคู อยากกินยาคูอยากกินนี่คู
เฮ้ยนี่หมู่บ้านอะไรเนี่ยหมู่บ้าน
Talk to the farmer
น้าเหรอ
คุยกับชาวนา
หมู่บ้านไหนไม่ใช่ศูนย์
คุยกับชาวนา
เฮ้ยผมตรวจ
คุยกับ
เราต้องดูตามบ้านเว้ย เราต้องดูตามบ้าน
เฮ้ยเจ้าของบ้าน
เราต้องดูตามบ้านแล้วก็รูทของในบ้าน
ฮะ
ตามบ้านแล้วรูทของในบ้าน ฮะตรงนี้
เมื่อกี้เจอตัวเหี้ยเมื่อกี้พี่เจอตัวอะไรไม่รู้ผ่านหน้าเมื่อกี้
เฮ้ยเอาดีดิ
อือฮึ
ใครอ่ะ
โอ้ยเหี้ยบ้านหลังนี้ใหญ่เกินไป
เขาพูดอะไรอ่ะ
ชาวนาชาวนา
บ้านหลังนี้ใหญ่
พี่บอสเขาพูดว่าอะไร
ก็คุยเรื่องผีไอ้ผู้หญิงน่ะ
บ้านหลังนี้ใหญ่เกินไปวะ
อาจารย์ทำไมมืดจังเลยอ่ะ
พี่บอสเขาพูดว่าอะไร
ผีผู้หญิงอ่ะผีผู้หญิงเรื่องผีผู้หญิง
เขาพูดว่าอะไร
ไอ้เหี้ยมันไม่มีโคมไฟ
โอเคเจอกุญแจแล้ว
เอ้าผมไปไม่ได้ ผมไปไม่ได้เฮลมี
เจอกุญแจก็ต้องคุยกับไอ้ชาวนาให้จบก่อน
เอา โอ้ยผมคุยกับมันอยู่เนี่ย
ไอ้บอสกูก็คุยกับมันอยู่เนี่ย
โอ้ย
เออคุยยากที่ไหนเลย
หนาวไหมเนี่ยเสร็จยัง
ยัง
โอ้ย
โอเค วัฒนาแบบเจ๊หน่อยดิ
เออไปเนี่ยข้างบนเนี่ย
เจ๊นะ
เดินไปทางนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีไอ้ตรงบันไดอ่ะบันไดอ่ะหาบันไดก่อน บันไดอ่ะหาบันไดก่อนมันมืดมากมันมืด
นี่เหรอ
นี่มาได
ใช่ตรงนั้นน่ะ มืดมากแล้วก็ต้องขึ้นไปอ่ะใช่ก็จะมีกุญแจ
แหลก
โอ้กุญแจ
นั่นเจ นั่นเจ
รูดของในบ้าน ขึ้นบ้านแล้วปล้นของในบ้าน
ไอ้เหี้ยไม่รอเลย
เอาทำไมไอ้นั้นมีตะเกียงเอา
เฮ้ย
รอด้วยเฮลมี
รออยู่รออยู่รออยู่
มันจะมีให้หนีผีไหมอาจจะโอ้โหรูปปั้นผีปั้นได้โคตรเหมือนเลย
ฉันสัมผัสได้ว่ากูงดละเลยรูปปั้นผีนี้มันจะฆ่าเราตายใช่ไหม
เฮ้ยมันคือผีใส่หมวกฟางมันเป็นลูฟี่
ลูฟี่พีสิ
โอ้ บอสข้างหน้า
ไอ้นี่มันลูฟี่ มังกี้ดีลูฟี่
โทรศัพท์
โอ้ยเหี้ยมันมาแล้ว
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูเข้าแล้ว
โอ้ยเช็ดมักขุด
เฮ้ยทันจิโร่
เฮ้ย มันขัดขวางการดูการเล่นเกมผีลด100%เลยพวกสองคนนี้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออ
เฮ้ยเราต้องสร้างความบันเทิงดิสร้างความบันเทิงแบบ
นัด นัด บอสมานี่ก่อน บอสมานี่ก่อนบอสมานี่ก่อน
<laughs> สร้างความบันเทิง
เอ็งหัวเดียวเอ็งเห็นรูปปั้นนี่ไหม
แบบคนดูมากๆแบบเนี้ย
เอ็งเห็นรูปปั้นอันนี้ไหมเมื่อกี้มันหันหน้าทางนู้นทำไมมันหันกลับหลังมา
ไม่รู้ดิ
โอ้ คือยาคูด
สงสัยคงพวก
ไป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 
สงสัย
เฮ้ยแหกกฎไม่สิง โอเคตีนมันกลับด้าน
โอเคที่พี่คิดว่าพวกเธอคงจะตาฝาดมากกว่า
เออ
เฮ้ยผมไม่ได้ตามป่าด้วยผมมองที่ตีนมันกลับด้าน
ไม่เพราะพวกเธอตาฝาดมากกว่านะ
แย่คนหล่อรูปปั้น
นี่ก็แขนขาด นี่ก็แหกกฎฟิสิกส์
โอ้ย
นี่
เอาแล้ว แม่
<laughs> ไปแล้วหนึ่งตัว ไปแล้วหนึ่งคน
ว่าแล้วเนื่องจากบอสรูปปั้นขยับได้
โอเคเขาเข้าใจแล้ว
I am dead I am dead
บอสกินระวังรูปปั้นตัวอื่นด้วย
อย่า
I am dead พี่บอส I am dead
แล้วเกมนี้มีไฟฉายเหรอมืดมาก
อ่ะบอสรูปปั้นไม่ขยับหาเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปนะ กินต่อก่อนกินต่อตายแล้วก็กินต่อ I am dead
บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ โอ้
ตัวนั้น
โอ้
บอสมึงเห็นรูปปั้นข้างหน้าไหมกูว่าขยับได้นะ
ผมไปไม่ได้พี่ผมไปไม่ได้ไอ้ลูกปั้นนี้มันดักหน้าผมผมเห็นมันลางๆอยู่น่ะ
บอสไปหาปลาบอสไปหา
มันดักหน้า ประตูเลยเนี่ยมันดักหน้าประตูคือมันวิ่งวนอยู่หน้าประตูอ่ะไปไม่ได้
ไม่ต้องกลัว
<laughs>
ตายแน่นอน
วิ่ง ไม่นะเองต้องวิ่งไปตรงขอบอ่ะ ทางซ้ายมึงอ่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้มีคนโทรมาชิบหายกันละ ผมมีสิทธิ์หลุดได้เพราะมีคนโทรมา
ปลอดภัยปลอดภัย
คนโทรมาไหนหรอ
ปลอดภัย
โอ้ ขอโทษนะพี่ตอนนี้ผมหลุดแล้วผมหลุดไป เพราะมีคนโทรมาในเครื่องแม่ผมแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดออกจากเกมที่เรียบร้อยไปเลยเพราะมันหลุดเกม
บอสข้างหน้า ข้างหน้า
เกมอะไรนะ
ข้างหน้า
พี่
มันขยับได้
ผมเกมหลุดพี่ผมเกมหลุด
บอสระวังรูปปั้นนะ
เดี๋ยวพี่โทรไป
หลอนว่าพวกเราหลอนมากกว่าระดับ
หลุดเกมหลุดชิบหายกันละ เกมผมหลุด
มีแสงสว่างหน่อย ยิ่งดี
วัดเป็นอะไรมันรับมันนั้นวะ
ไม่อ่ะอัดคลิปไปได้ไป20 นาทีแล้ว
พี่ต้องเล่นต่อไปอ่ะถึงแม้เกมหลุดต้องเล่นต่อไป
เออ
นั่นแหละคืออาชีพ ได้ซื้อห้องมาไหนได้นะ
บ้านตรงนี้ไหม
มาข้างล่างเช็คดูกัน เอ้าประตู โอเคได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยห้องมืด
เอาชีวิตรอดจาก hotel เพื่อนต่อไปหาทางออกจาก hotel ซะ
กูแอบไม่ได้
อ่ะ
โอเค
เอาชีวิตรอดจาก hotel โอ้
โอ้ย
โอ้พระเจ้า
ไอ้สัส
นึกว่าแมงมุมโอ้
อันนี้ล่ะ
This is all doing man หมายความว่าไงอ่ะ
มีเรื่องอีก แล้ว โอ้ย
โอ้ย โอเค
บอส ดูหน้า
อ๋อเข้าใจแล้ว เสียงเพลงคือต้องกลับหลัง
ไหน โอ้เจ้าฟเก
เพื่อน ข้างหลังนาย
อย่าเพื่อน เพื่อนมอสมองหลังด้วย
โอ้ทางตัน
โอ้ เอออาจจะไปทางไหนนะเพื่อน
ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวแหละ ทำไมไฟใช่
กูเดินไปตรงหลังมันแล้วเพราะเราต้องเปิดวิ่งใช่ไหม
โอ้ hello
บอกออก อยู่บอกก่อน อยู่บอกก่อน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 อยู่บอก
โอ้โห
อยู่บอกก่อนอยู่บอกก่อน
ไปแล้ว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  โอเค
มาแล้วเพื่อนมันมาเร็ววิ่ง
วิ่งมั่วๆเนี่ยรู้เรื่องเลย โอเค
รอด้วยเฮ้ย
เจอลิฟต์แล้ว
เอาไว้นั่นล่ะ
ไอ้นัทออกจากสายแล้วเพราะว่าเกมหลุดเรียบร้อย ไอเนี่ย ไล่ทางอะไรเนี่ยสรุป ข้างบนใช่ปะแล้วก็ต้องเดินลง
บน
โอเค คือต้องเดินถัดไปเดี๋ยวนะลิฟต์ทางไหนนะลิฟต์ ทางนี้ใช่ปะ
ถ่ายรูปบอสถ่ายรูปดูไว้บอสถ่ายรูป
การเดินตรงไปเดี๋ยวไม่ค่อยแน่ใจ คือดูแมปให้แน่ชัดก่อนไป
เราอยู่ตรงนี้ตกไป
เดี๋ยว
เลี้ยวซ้ายตรง
เดี๋ยวนะไอ้ดำออกเอาหัวเอาก่อนเอาหัวก่อนเอาหัวก่อนอ๋อเอาล่างขึ้นบนเข้าใจแล้วเอาล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบนไม่ใช่บนขึ้นล่าง
ล่างกัน
ไม่ใช่บนลงล่าง
โอเคปะ
ไปโอเค โอเค ใช่เลยบนลงล่างใช่ บน ไม่ใช่ลง
เพื่อนกูสัมผัสว่ามีตัวอะไรเดินตามหลังมา
ฟังเสียงเพลงเอา
อะไร
เสียงหญ้าเสียงเหยียบหญ้า
ให้หยิบยาเหรอ
เออเสียงเหยียบหญ้าตกใจหมด
มาแล้วมาแล้ววิ่งนี่
มันต้องมีเสียงเพลงนะ โอเค
อะไร
สี่แยกแล้ว ทางนี้ดู โอเค
ไปต่อเพื่อน
ค่อยๆ เสียงอะไรมาบอกด้วย
คนนั้นใช่ดี
โอ้
เปิดแรงหน้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยรับไม่ได้
โอ้ย
ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอันนั้นมันสไปเดอร์แมน
รับไม่ได้เลยเมื่อกี้ตัวอะไรอะ
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน อุ้ย
อย่างไร ใครมันหายใจ
ไอ้เหี้ยละ
ทางนี้ปลอดภัยรู้สึกเสียงอะไรแปลกๆ
อะไรบอส
เสียงแบบนี้
อุ้ยหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
เจอแล้ว อ่า
เหี้ยบอสกูเกลียดตัวเสียตูดแล้ว
เออ เออทีมเวิร์ก
บอสสู้เนี่ยบอสกูหักหลังมันเจอพอดี สมมติกูไม่บอกบอสตายคาที่เลยพวกเราอะ
Not in your friend you missing escape hotel and the ภาษาอะไรไม่รู้ ตรงจีนหรือ also you together ว้าว
บอสอยู่ไหนวะ
พวกเราอยู่ที่ไหนอะไม่รู้
บอสมันไม่มี
พระเจ้า
ใครเข้ามา
เอาทางมืด
บอสใครเข้ามา
ไม่รู้ อุ๊ยผ่านแล้ว จบ chapter 1
อยู่ปะเหรอ